แล้วก็เพิ่มเติมอีกฮะ วันนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ย นอกจากการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสามร้อยหกสิบห้าคนนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีรายละเอียดนะ ก็คือ แรงงานไทยที่ จะได้ไป เกาหลี
อืม
นะแรงงานไทยที่จะได้ไปเกาหลีนะ นี่ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเจรจา ตั้งแต่ตอนที่ไปเกาหลีเนี่ยเจรจาไว้เรียบร้อย แล้ววันนี้เป็นประธานการลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านอุตสาหกรรมการต่อเรือ ระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและบริษัท เอช ดี Hyundai Heavy Industry นะนี่ครับวันนี้วันนี้ถึงขั้นปิดจ็อบก็คือลงนามร่วมกัน
ค่ะ
นะระหว่างกระทรวงแรงงานกรมพัฒนาฝีมือกับ บริษัทเอกชนในเกาหลีก็คือบริษัทอู่ต่อเรือ นะ แล้วก็ทักษะที่จะเอาไปทำงานที่อู่ต่อเรือนะที่เกาหลีต้องการก็คือช่างเชื่อม นะ เพราะว่ากระบวนการต่อเรือหนึ่งลำใช้ทักษะ ที่ประณีตถูกต้องและแม่นยำสูง ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในด้านการต่อเรือ ก็มอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเร่งยกระดับช่างเชื่อมไทยให้มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ วันนี้มีการมอบวุฒิบัตรให้กับผู้ผ่านการฝึกอบรมเนี่ยแปดสิบแปดคนนะ จะได้ไปทำงานที่เกาหลี นี่คนเหล่านี้จะได้ไปจริงแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ลงนามในกระดาษนะฮะ จะได้ไปจริงแล้ว ก็ไปอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือ นะกลุ่มแรกก็ หลักสูตรการประกอบท่อแรงดันสูงในอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือ นะแล้วก็ถัดมาช่างเชื่อม นะแล้วก็มีช่างเชื่อมทิกสำหรับท่อแรงดันสูงช่างเชื่อมฟลักคอ สามจี หกจี นะ นายจ้างจะรับเข้าไปทำงานเงินเดือนเริ่มต้น เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะ เนี่ยวันนี้ฮะ สำเร็จแล้ว
ค่ะ
คือถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่อยู่ๆเขาก็เซ็นตกลงให้นะ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คือไปเจรจาที่เกาหลีอันนี้คือตอนไปเยือนที่เกาหลี
ค่ะ อืม
ไปคุยกับห้าเอกชนยักษ์ใหญ่อู่ต่อเรือ ให้เขาช่วยเพิ่มการจ้างแรงงาน แล้วเขาตกลงเนี่ยนะ ตกลงเนี่ยกว่า สามพัน คนนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ทยอยไปครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความสำเร็จแบบนี้มันไม่ใช่อยู่ๆก็ได้มาเลย
อืม
แต่ต้องทำงานหนักก่อนหน้านี้ อันนี้คือตอนที่ไปเกาหลีนะเพราะฉะนั้น กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอื่นก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
คือสำคัญก็คือควรจะเร่งทำงาน เพื่อเพิ่มโอกาสในทางเศรษฐกิจให้กับคนไทย อย่าไปทำเรื่องการเมืองที่มันมีเงื่อนไข
อืม
เนี่ยไอ้แบบเนี้ย ทำไปได้เลยไม่เห็นจะติดขัดรัฐธรรมนูญอะไรเลยเนี่ย
ใช่ อย่างเงี้ยสนับสนุน
ใช่ไหมอันนี้คือตอนไปคุยกับเกาหลีแล้วมาไทยก็ยังต้องตามทิวคุยกับทูตเกาหลีทวงถามอยู่หลายรอบนะเนี่ย
วันนี้ไปละ แปดสิบแปด คน
จนกระทั่งวันนี้
ค่ะ
นะอบรมกับที่ไทยเราด้วยนะกระทรวงแรงงาน
ได้วุฒิบัตรเรียบร้อย
แล้วก็ จะส่งไปล็อตแรกแปดสิบแปดคน
อันนี้คืออย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ
ถูกต้องตามกฎหมายครับ แล้วเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์มาก
ค่ะ
นะ